ตัวนี้เซ็ตราคาเบาๆนะครับ ไม่เกินหมื่น ลูกค้ากำหนดไว้อย่างนี้ เสนอไปตอนแรกเครื่องเดียว จัดมา2เลยนะครับ Celeron G5905 นะครับ จับคู่กับเมนบอร์ด ASRock นะครับ H50M นะครับ แล้วก็ Ram ddr4 8GB adata นะครับ Ssd M.2 นะครับ ตัวนี้ adata นะครับ แล้วก็ Power Supply aerocool เคสของ Cubic นะครับ โอเค สนใจกดติดตามเพจนะครับ เรียบร้อยพร้อมส่งนะครับงบเบาๆไม่ถึงหมื่นนะครับ 2 เครื่อง ใช้งานแค่พวกออฟฟิศอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ CPU นะครับ เป็น Celeron G5905 นะครับ เมนบอร์ด ASRock นะครับ H610M นะครับ HDV M.2 นะครับ ตัวนี้ SSD M.2 ใช้ adata นะครับ 512 GB นะครับ Power Supply นะครับ ตัวนี้เป็น aerocool นะครับ ตัว 600 วัตต์ full นะครับ แล้วก็ RAM เป็น adata 8 GB นะครับ มีของใหม่หมดนะครับ ประกัน 3 ปีนะครับ จะส่งให้ติดตั้งให้ถึงบ้านนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปยกไปเสียบสายเองนะครับ นี่จัดการให้ครบเบ็ดเสร็จเลยนะครับ ลูกค้านั่งรออยู่บ้านรออยู่ออฟฟิศเฉยๆเลยนะครับ ชิวๆราคาเท่ากับที่ไปซื้อในห้างนะครับ แต่เราจัดการให้นะครับ เราเป็น dealer ของ Advice นะครับ สินค้าทุกชิ้นเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่มีของมือสองนะครับที่นี่ และเราไม่ได้ขายสินค้ามือสองด้วยนะครับ โอเค สนใจโทร 012 9295 นะครับ ไลน์ที่ @DWNetwork นะครับ โอเคครับ พร้อมส่งครับงบไม่ถึงหมื่นนะครับ ตัวนี้เป็น Celeron G5905 นะครับ เครื่องใช้งานแค่พวกออฟฟิศนะครับพิมพ์งาน แต่ของเราไม่ลดต้นทุนนะครับตัวนี้ เมนบอร์ด ASRock นะครับ H510M นะครับ แล้วก็ SSD นะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ M.2 นะครับ adata นะครับ 500 GB RAM 8 GB นะครับ Power Supply 600 วัตต์ full นะครับ มีประกัน 3 ปีทุกชิ้นนะครับ ขอบคุณครับ